สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปณิดาสมุนน้อยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีหกค่ะ
ผมชื่อเด็กชายปิยวัฒน์ไพศวิโยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
หนูชื่อเด็กหญิงพิชญา นาสนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ กิจกรรมการทำน้ำพริกเผาเมล็ดขนุนครับ
ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านยางงามได้จัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้การทาบกิ่งขนุน ขายทั้งลูกและแกะเนื้อขาย หลังจากที่แกะเนื้อขายแล้วจะทำให้เหลือเมล็ดนำไปทิ้ง กลุ่มนักเรียนจึงเกิดความคิดนำเมล็ดขนุนมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาเมล็ดขนุน ซึ่งนักเรียนจะได้รับคุณค่าทางอาหาร วิธีทำน้ำพริกเผาเมล็ดขนุน วิธีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีความสามัคคี มีความรับผิดชอบ มีความอดทนและความมีระเบียบ
ส่วนผสมน้ำพริกเผาเมล็ดขนุนมีดังนี้ค่ะ เมล็ดขนุน สองร้อย กรัม กระเทียมสับ สองร้อย กรัม หอมแดง สองร้อย กรัม พริกชี้ฟ้าแห้ง หนึ่งร้อย กรัม กะปิ หนึ่งร้อย กรัม น้ำปลา ยี่สิบแปด กรัม น้ำมะขามเปียก หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม น้ำตาลปี๊บ สองร้อยยี่สิบ กรัม น้ำมันถั่วเหลือง หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ
วิธีทำน้ำพริกเผาเมล็ดขนุนมีดังนี้ค่ะ นำเมล็ดขนุนไปต้มในเวลา สามสิบ นาทีหรือจนสุก นำปอกเปลือกออกบดให้ละเอียด จากนั้นนำกระเทียม หอมแดง พริกชี้ฟ้าแห้ง คั่วจนสุก ตำให้ละเอียด ใส่กะปิและเมล็ดขนุนลงไป ตำให้เข้ากัน จากนั้นจุดแก๊สตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชลงไป รอให้น้ำมันพืชพอร้อน ใส่วัตถุดิบที่เราตำเข้ากันลงไป ใส่น้ำปลา น้ำมะขามเปียก และน้ำตาลปี๊บ คนให้เข้ากัน รอจนสุก ปิดแก๊ส ตักขึ้นมาพัก รอให้เย็น บรรจุใส่ภาชนะปิดฉลาก
กิจกรรมน้ำพริกเผาเมล็ดขนุนขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ